สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Kitty Easyjeen กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับเพี้ยนผาง หรืออักษรข้างที่มีชื่อว่าหยู่จื้อโถกันค่ะ ซึ่งมันก็มีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงมาจากคลิปนี้นะคะ คลิปเคล็ดลับจำอักษรจีนนั่นเอง ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับพวกตัวหยู่ที่แปลว่าฝน ตัวเหลยฟ้าร้อง หรือตัวสวยหิมะกันมาแล้วนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาพวกตัวที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วเนี่ยมาต่อยอดอีกทีนึงค่ะ นั่นก็คือการมาทำความรู้จักกับเจ้าตัวหยู่ที่ไม่ได้แปลว่าฝนนะคะ แต่จะเป็นหยู่ในรูปแบบของเพี้ยนผางหรืออักษรข้างนั่นเองค่ะ ตัวหยู่นะคะ ถ้าอยู่ตัวเดียวเป็นในรูปแบบของคำศัพท์จีนเนี่ยก็จะแปลว่าฝน แต่ถ้าตัวหยู่มาเป็นอักษรข้างนะคะ เราจะเรียกมันว่าหยู่จื้อโถหยู่จื้อโถอ่ะก็เป็นเพียนผางในรูปแบบตัวฝนนั่นเอง ซึ่งไอ้เจ้าตัวหยู่จื้อโถเนี่ยมันก็มักจะอยู่ด้านบนของตัวอักษรจีนนะคะ แล้วก็มักจะมีความหมายโดยรวมเนี่ยเกี่ยวกับฝนหรือปรากฏการณ์ต่างๆบนท้องฟ้านั่นเอง ก็เหมือนกับเจ้าตัวเหลยกับตัวสวยที่เราได้เรียนกันไปเมื่อคลิปเคล็ดลับจำอักษรจีนนะคะ ตัวหยู่จื้อโถเนี่ยก็จะอยู่ด้านบนของทั้งสองตัวอักษรเลย แล้วความหมายของเจ้าสองตัวนี้ก็เกี่ยวกับท้องฟ้านะคะ เกี่ยวกับสภาพอากาศ อะไรที่มันเกี่ยวกับเป็นปรากฏการณ์บนท้องฟ้านั่นเอง ซึ่งในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำความรู้จักกับอักษรจีนตัวอื่นกันบ้าง นอกจากเจ้าสองตัวนี้นะคะ ว่าจะมีตัวไหนบ้างนะที่เราเจอบ่อยๆอ่ะใช้บ่อยๆ แล้วก็มีตัวหยู่จื้อโถอยู่ข้างบนหัวบ้าง คำแรกนะคะคือคำว่าวู่ วู่ที่แปลว่าหมอกค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาลองแยกส่วนดูทีละตัวนะคะ ด้านบนนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวหยู่จื้อโถนะคะ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัววู่ที่มาจากคำว่าฝูวู่ที่แปลว่าบริการนั่นเองค่ะอ่าพอจะคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างไหมคะตัววู่ตัวนี้ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นขีดซ้ายขวาแบบนี้นะคะ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัวลี่ที่แปลว่าแรงนั่นเอง ก็จำง่ายๆว่าฝูวู่ที่แปลว่าการบริการเนี่ยคำว่าวู่มันการบริการมันก็ต้องใช้แรงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัววู่มันก็เลยมีเจ้าตัวลี่อยู่ข้างล่างนั่นเอง ซึ่งพอกลับมาลองสังเกตที่เจ้าตัววู่นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าคำว่าหมอกเนี่ยความหมายของมันนะคะ ก็จะได้มาจากตัวหยูจื้อโถนั่นเอง เพราะว่าหยูจื้อโถเนี่ยก็เกี่ยวกับพวกฝนหรือปรากฏการณ์ต่างๆของท้องฟ้านะคะ ส่วนเสียงเสียงวู่เนี่ยก็แน่นอนได้มาจากเจ้าตัววู่ที่มาจากฝูวู่นั่นเองนะคะ ความหมายได้มาจากหยูจื้อโถ ส่วนเสียงได้มาจากตัววู่ข้างล่าง ประกอบรวมกันนะคะ เป็นตัววู่ที่แปลว่าหมอกนั่นเองค่ะ คำที่สองนะคะคือคำว่าลู่ ลู่ที่แปลว่าน้ำค้างค่ะ ซึ่งเจ้าตัวลู่นี้นะคะ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นหยูจื้อโถ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นลู่ ที่แปลว่าถนนค่ะ ซึ่งก็แน่นอนนะคะ เจ้าความหมายเนี่ยได้มาจากตัวหยูจื้อโถ ส่วนเสียงลู่นี้นะคะ ก็ได้มาเต็มๆเลยค่ะ จากคำว่าลู่ที่แปลว่าถนน อ่ะหยูจื้อโถกับลู่ที่แปลว่าถนนมารวมกันนะคะ ก็กลายเป็นเจ้าตัวลู่ที่แปลว่าน้ำค้างนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เมื่อกี้ตัวลู่แปลว่าน้ำค้างนะคะ ตัวลู่แปลว่าน้ำค้าง แต่ถ้าน้ำค้างที่แข็งเราจะเรียกกันว่าซวง ซวง แปลว่าน้ำค้างแข็งหรือแม่คะนิงนั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าคำว่าซวงตัวนี้นะคะ ด้านบนเป็นหยูจื้อโถ ส่วนด้านล่างเป็นตัวเซียงค่ะ ตัวเซียงที่แปลว่าซึ่งกันและกัน ซึ่งเจ้าตัวเซียงเนี่ย ถ้าใครที่ติดตามคลิปของช่อง Kitty Easyjeen มาตลอดนะคะ ก็เชื่อว่าเขียนได้แน่นอน เพราะว่าข้างหน้าเป็นตัวมู่ที่แปลว่าไม้ ส่วนข้างหลังเป็นตัวมู่ที่แปลว่าดวงตานั่นเองนะคะ สองมู่มารวมกันเป็นคำว่าเซียง ที่แปลว่าซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าคำว่าเซียงเนี่ยใช้บ่อยมาก เป็นคำศัพท์เบสิกเลยนะคะ เป็นคำพื้นฐานเลย แล้วก็ เอามาต่อยอดได้หลากหลายด้วยนะคะ อย่างเช่นถ้าเราเติมเจ้าตัวซินที่แปลว่าหัวใจ ลงไปข้างล่างคำว่าเซียงนะคะ ก็จะกลายเป็นคำใหม่ค่ะ เป็นคำว่าเสี่ยง เสี่ยงที่แปลว่าคิดหรือว่าคิดถึงนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ แป๊บเดียวนะคะ ผ่านกันมาสามคำแล้ว ซึ่งจากที่เราดูเจ้าสามคำนี้ก็จะเห็นได้ว่าคำศัพท์ในหมวดนี้นะคะ ก็เริ่มทวีความยากขึ้นมานิดนึงแล้วนะคะ ซึ่งทุกคนก็จะสังเกตเห็นได้ว่าคำศัพท์ที่มารวมกับเจ้าตัวหยูจื้อโถเนี่ย ทุกๆคำเนี่ยล้วนแต่มีความหมายในตัวเองของมันนะคะ หรือบางตัวเนี่ยอาจจะสามารถแยกเพียนผังออกมาอีกก็ได้นะคะ อย่างเช่นเจ้าตัวลู่ที่แปลว่าน้ำค้างนะคะ ถ้าเราแยกเจ้าตัวลู่ที่แปลว่าถนนออกมาอีกเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวลู่ตัวเนี้ยคือตัวจูจื้อผางมารวมกับคำว่าเก้อมารวมกันกลายเป็นคำว่าลู่ ที่แปลว่าถนน แล้วคำว่าลู่ที่ถนนก็มารวมกับหยูจื้อโถอีกกลายเป็นลู่ที่แปลว่าน้ำค้างนะคะ ก็จะสามารถแตกออกมาได้อีกเยอะเลย ซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ก็แปลว่าคำศัพท์ที่เราเรียนสะสมไว้เนี่ยเริ่มได้เอามาใช้บ้างละ เจ้าตัวมูที่แปลว่าไม้ อ่า มูดวงตาไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นได้เอามารวมกับคำอื่น ต่อยอดไปเป็นคำใหม่แล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาเรียนกันต่อเลยว่าคำต่อไปเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะคำต่อมานะคะคำที่สี่เราจะออกจากคำศัพท์หมวดพวกสภาพอากาศกันแล้วนะคะ นั่นก็คือคำว่าหลิง หลิงที่แปลว่า ศูนย์นั่นเองค่ะ หลิงที่แปลว่าศูนย์ ซึ่งเจ้าตัวหลิงเนี่ยเราก็ใช้กันได้ทั่วไปนะคะ อย่างเช่นคำว่าหลิงเฉียน หลิงเฉียน ที่แปลว่าเงินทอน หรือจะแปลว่าแบงค์ย่อยก็ได้นะคะ แบบเงินที่ไม่ใช่แบงค์ใหญ่แบงค์พันอะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบแบงค์ยี่สิบ แบงค์ห้าสิบ อะไรประมาณนี้นะคะ หลิงเฉียน เงินทอนหรือแบงค์ย่อย หรือจะเป็นคำว่าหลิงฉือ หลิงฉือ ที่แปลว่าขนมขบเคี้ยวนั่นเองนะคะ ขนมกุ๊บกิ๊บกิ๊บกิ๊บนะคะ ซึ่งพอเรามาลองแยกเจ้าตัวหลิงกันดูนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าข้างบนคือตัวหยู่จื้อโถ ส่วนข้างล่างนะคะ ถ้าอยู่ตัวเดียวเนี่ยจะเป็นตัวลิ่ง ลิ่ง ที่แปลว่าทำให้ ทำให้ใคร จุดๆๆๆ หรือจะแปลว่าสั่งก็ได้ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวลิ่งนี้นะคะ ถ้าเราเติมขีดสองขีดไปข้างหน้ามันเนี่ย ก็จะกลายเป็นคำใหม่ค่ะ อ่า จะได้เป็นคำว่าเหลิง เหลิง ที่แปลว่าหนาวนั่นเองค่ะ แต่ถ้าตัวลิ่งไม่เติมขีดแถมลบขีดข้างล่างลงไปขีดหนึ่งนะคะ ก็จะกลายเป็นตัวจิน จินที่แปลว่าขณะนี้หรือปัจจุบัน ซึ่งคำศัพท์ที่เราใช้กันบ่อยๆนะคะ ก็คือคำว่าจินเทียน จินเทียน ที่แปลว่าวันนี้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวสุดท้ายของเรากัน นั่นก็คือคำว่าซุย ซุย ซุยตัวนี้นะคะ ก็จะแปลว่าต้องการนั่นเองนะคะ ใช้บ่อยเหมือนกัน มักจะรวมกับคำว่าซุยเย่า ซุยเย่า แปลว่าต้องการเหมือนกันค่ะ เจ้าตัวซุยเนี่ยแน่นอนข้างบนเป็นหยู่จื้อโถ ส่วนด้านล่างนะคะ จะเป็นตัวเอ๋อ เอ๋อเนี่ยก็จะแปลว่าและนะคะ ก็คือทำหน้าที่เป็นคำเชื่อมนั่นเอง ตัวเอ๋อเนี่ยเราก็มักจะเจอมันกับคำนี้ค่ะ เอ๋อเฉีย เอ๋อเฉีย ก็จะแปลว่าและก็ได้หรืออีกทั้งก็ได้นะคะ โอเค แล้วก็หมดแล้วนะคะ กับคำศัพท์ ห้า คำที่ได้เอามาเสริมทับกับเจ้าตัวหยู่จื้อโถนะคะ เป็นคำศัพท์ ห้า คำที่เจอบ่อยแล้วก็ใช้ค่อนข้างบ่อยนะคะ สามารถใช้ได้จริง ซึ่งซึ่งไอ้เจ้าคำศัพท์ ห้า คำนี้เนี่ย ถ้าเรามองผ่านๆนะคะ มองไกลๆเนี่ย อาจจะแบบโห เขียนยากจังเลย เพิ่งเรียนจีนต้องมาเขียนคำศัพท์อะไรเยอะแยะขนาดนี้ แค่ตัวหยู่ตัวเดียวเนี่ยก็ล่อเข้าไป แปด ขีดแล้วนะคะ รวมกับตัวล่างอีกกี่ขีดก็ไม่รู้นะคะ เกิน สิบ ขีดแน่นอน แต่พอเราดูคลิปนี้เนี่ย เชื่อว่าทุกคนจะแยกออกมาเป็นตัวๆได้นะคะ อย่างเช่น
雨เราเขียนได้แล้วก็โอเค雨ตัวล่างเป็นตัวลู่อ่ะถนนตัวเอ๋อตัวลิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นคำศัพท์คำใหม่ๆให้เราได้เรียนรู้แล้วก็เอามาประกอบกันนะคะคลิปนี้เนี่ยก็เป็นเครื่องยืนยันเลยว่าภาษาจีนเนี่ยมันคือการเอาตัวนี้มารวมกับตัวนี้เอามารวมกันใส่เพียนผังตัวนั้นตัวนั้นตัดนี่ตัดนั่นอะไรอย่างนี้นะคะ
ซึ่งถ้าเราเรียนรู้คำศัพท์ไปเรื่อยๆเนี่ยสะสมคลังคำศัพท์มาเรื่อยๆ ในอนาคตเนี่ยการจำศัพท์ของเราเนี่ยก็จะไม่ใช่เรื่องยากต่อไปแล้ว เพราะว่าเราจะรู้จักศัพท์ทุกตัว แล้วก็รู้ว่ามันมาผสมกันแบบนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งก็คิดว่าคลิปนี้นะคะ น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นภาพว่า เออ ภาษาจีนที่เราเรียนมา มันสามารถเอามารวมกันแล้วก็ต่อยอดเป็นคำอื่นๆได้อีกมากมายเลยนะคะ อย่าไปท้อที่แบบเจอคำศัพท์ที่มันดูแบบยุ่งเหยิงยุ่งเหยิงหลายๆขีดนะคะ ยังไงเนี่ยพอแยกออกมามันก็คือตัวที่เราเคยเรียนมาแล้วทั้งนั้น ยังไงเนี่ยวันนี้เนี่ยก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม Kitty Easyjeen ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย